อ่ามื้อนี้เราสิมา ติวเฮือนางคำไหลเนาะมื้อนี้เนาะ เพื่อการฝึกซ้อมเนาะ
เป็นน้ำตัวเลยเฮ็ด
พอดีฮอดหมู่เขากำลังเข้ามาเนาะ
เออ
ข้าพเจ้า เอฟ ซี วิรศักดิ์เนาะ ผู้ฝึกสอน เฮือนาคำไหลบ้านนาเมืองเนาะเมืองตะแคกแข่งขมวนเนาะ
เป็นเป็นได้การฝึกซ้อมมื้อนี้
มื้อนี้ก็ กับมื้อนี้ก็
เต็มที่วะ
ซ้อมคือเก่าเลยเนาะหนักขึ้นหน่อยนึงแต่ซ้อมเฮาก็
ว่าสนามท่าแขกนี่สิคว้าแชมป์อยู่ติ
กะหวังว่านั่นแหละสนามตะแคกเฮือห้าห้าเฮือสามห้า ก็ว่าสิหวังคว้าแชมป์มาละ สีพายเฮาก็มีการฮึกเหิม หลายช่วงนี้
หนักแน่นขึ้นเนาะ
แข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นตายแล้ว เป็นไงเป็นไง
วันนี้เราสิมาซ้อมนางคำไหลเนาะ มาแตะเบิ่งกำลัง
เฮ้ยเต็งให้เต็งให้
ไอ้น้องเฮา หลังจากซ้อมมาได้แล้ว
ส่งมือ
เดือนหนึง แล้วสิเป็นจังได ยังสิมีคนปะอยู่บ่เนาะ
เออเออเออ
ยืดแล้ว
ธงไส้เลยเป็นไงมื้อนี้
โอ้เต็มที่เพื่อบ้านเพื่อเมือง
สู้ด้วยใจพายด้วยแห้ง
น้องกล้วยตรงนี้
ข้างหลังเด้อ
เงินบุกเกี้ยว มีแต่เข้าอย่างเดียวเกี่ยวฮะ
เอามันคือเงียบเดี๋ยววะ
เออยัง
ยาวยาว โอ้พอดีลุงเลย
เสียงเนี่ยรอติด
โอ้สิไปไม่ได้ทางล่างพุ่น
สอง
ใช่แน่
มึงเห็นเวิร์ดเลยสะ
โยกได้อีกโยกได้อีก
เห็นเวิร์ด โอ้โหเป็นโจเฮ้ย
แกเสื้อข้างหลัง
เออเอาแค่เสื้อมา
โอ้จิกวุฒเท่ที่หมด
หนึ่ง เอาสิพายสิพายของแท้พุ่นนะ ซ้ายมือพุ่น
โอ้ลมเดียวตี้สองไอ้น้องฮะ เออหน้าวันนั้นวะ
โยกได้อีกโยกได้อีก
โยกมาโยกมา
อย่างนะ
เนี่ย
โยกอีกโยกอีก
เห็น
เห็นนี่
แน่นแน่น
โยกมาโยกมา
หนักเลยดิ
เห็นยัง ยาว
จุ่มเลยจุ่มเลย
ลงไป
ง่ายเลย
สามหนึ่งยาวสามหนึ่ง
สามหนึ่งยาว
โย โย
โยกมาโยกมา
เออควายพยายามตั้งใบแล้วมึงควายนะอย่านอนหลายเออ
เออได้เรื่องเรื่องดงได้เรื่อง เอียงทางนี้เนาะเอียงทางซ้าย
โยกมาโยกมา
ตกปุ้มเลย เห็นข้างกินเนาะ
ถึงไม่ผิด
คลิปนี้ต้องมีผู้ติดตามหลาย โดยเฉพาะโด่ง เอฟ ซี หลาย
โยกอีกโยกได้อีก
มาโยกมาเองโยกมาเอง อ้าวสุดท้ายแล้ว อ้าวสาวขี้เด้อสาวขี้จบเลยนี่เอา เอาไว้ไว้ไว้
ใส่ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
สาวขี้จบสาวขี้จบ
เนาะ กินน้ำในท้ายได้เนาะในท้ายบริพายเลยมีแต่งัดอย่างเดียว
โลไปก้อนเด้อโลไปก้อนเด้อ สั่งยาวเอง
เห็นอะไรก็เห็น
โย โย
เฮ็ดขึ้นเรื่อยได้หรอ
โยกมาโยกมา อยู่กล้วยนะอยู่กล้วยนะเป็นไปเดียวนะ พวกไหลพวกไหลเออ เดิน
เออจบเลย จะว่าไปนั่นไป หน่อยนึง
เสียงเสียง
ที่พักคน
ยับขึ้นยับขึ้น ยับขึ้นยับขึ้น
อันเดอร์เบิร์
สาวขี้สาวขี้
เอ้ยเอ้ย
เสียงเสียงเสียง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
บัตร อ้อตัวให้อันนี้เด้อ อันนี้เราให้กับเจ้าเบิ่งมือขวา
ที่ท้ายมึงครัวให้กับเจ้าเบิ่งเด้อ
เบิ่งมือที่บัตรออกบัตรออกออกก่อน
ทางกลางยังมีปัญหาอยู่นะหนึ่งสองสามใบ มันเห็นเนี่ยจ้ะโละได้เลยเนาะ กองเห็น ใช่โอ้ได้เรื่องเลยหลุดโพดลงได้หนึ่งนะ
โยกมาอีกโยกมาอีก
แบ่งมาถึงเนาะ ไม่ได้ยินเบิด เข้ากลุ่ม
โยกอีกโยกอีกโยกยัน
โยกมาโยกมา ยันให้ได้ยันให้ได้ โยกอีกโยกอีก โยกมาโยกมาแขนเธอกระแทกลงกระแทกลงโยกมาอีกโยกมาอีกเคาะละสิบคู่ยาวเลยเด้อ
กายลายก็ได้
พาเดี๋ยวก้มไหลออกเหือฮะเอาเอาเอา
เอาไปนี้
โยกมาโยกมาโยกได้อีกโยกได้อีกโยกไปได้โยกไปอีกหนึ่งหนึ่ง ลงพาย สี่สิบขีดเด้อ ใจบ่ใจบ่ เอาเมื่อเลยเด้อ